สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตอน ทุ่มทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปกติเนาะบ่อันนั้น มีมีซักยามาเนาะพี่น้องกลางเว้นกลางหยังก็ปกติบ่ไข้เนาะพี่น้อง บ่ไข้บ่หยังซักตอนเช้าประมาณสิบโมงพี่น้อง สิบโมงพอดีบ๊อบบี้ก็เอานอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ บ๊อบบี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เป็นหยังว่ามื้ออื่นเช้าจั่งสิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้อง แต่มาตอนนี้ไข้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ไข้ลูกสาวบ๊อบบี้ไข้ขึ้น โตร้อนเนาะเพราะว่าฤทธิ์ยามันบ่ออกเด้พี่น้อง แล้วก็สามเข็มพู้นพี่น้องเอ้ย ตีตุนลูกสาวค่ะ ตุ้มผ้าห่มให้เนาะเพราะว่ายามหนาวใส่เสื้อแขนยาว บ่แม่นสิน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ยสามเข็ม ปกติเพิ่นซักอยู่บ้านคือกันพี่น้องเพิ่นซักอยู่บ้านแหละ เพิ่นก็ไข้ยามกลางคืนนี่แหละ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เซาเนาะพี่น้อง ขอให้เป็นแบบนั้นเด้อ บ๊อบบี้ก็ ท่าเบิ่งอยู่เนาะ มันสิคือกันบ่แต่ว่าซักอยู่อยู่ไทยหั้นบ่ได้เป็นแบบนี้พี่น้องไข้หุ่มๆจักหน่อยกินยาแล้วก็เซาหั้นนะมาแต่โรงหมอก็เซา อันนี้ไข้พี่น้อง กินข้าวปกติกินนมปกติเนาะพี่น้องแต่ว่า คิงเพิ่นร้อนเพิ่นไข้เพิ่นก็อยากโซหน่อยหนึ่ง สงสัยเพิ่นเจ็บบ่อน บ่อนเพิ่นซักยาเนาะพี่น้องแล้วก็ไข้ก็ขึ้น ยามันกำลังออกฤทธิ์เนี่ยประมาณนี้แหละ ป๊าดเตตุนลูกอะ ขอให้เซามื้ออื่นผ้าห่มก็สองผืนนั่น ตอนอยู่กรุงเทพบ่ได้แรงปานนี้พี่น้อง ไข้คือรอบก่อนเนาะรอบที่เพิ่นได้ประมาณเดือนสองเดือนพี่น้อง ตอนอยู่บ้านไปซักอยู่ปากเซ ก็อันนั้น ค่ำมาก็ไข้ฮอดเรือนค่ำมามันก็ไข้เนาะพี่น้อง เซาไว้เด้อลูกเด้อ เอาผ้าเย็นติดไว้เนาะพี่น้อง ลูกสาวไข้เด้อพี่น้องเอ้ย ยาบ้านข้อยคือแรงแท้ แต่ว่ายาไผก็ไข้คือกัน คนข้างเรือนนี่แหละพี่น้องไปซักยาก็ ก็ไข้ ก็ไข้เนาะเขาไข้ตั้งแต่เขามาพู้นน่ะพี่น้องซักแล้วบ่พอชั่วโมงก็ สิบสามนาทีก็ไข้ขึ้นเนาะข้างเรือนบ๊อบบี้นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเด้ประมาณสองเดือนกว่านี่เพิ่นก็ประมาณ อันนั้นแปดเดือนกว่าสิเก้าเดือนนะพี่น้อง เดือนหน้าจะ สองเข็มเดือนหน้าพี่น้องเข็มหนึ่งสองเข็มนี่ มีมีเพิ่นซักสามเทื่อเลยเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพหนึ่งอยู่บ้านเฮาสองพี่น้องเอ้ย ไข้แห้งทาเบิ่งเด้อพี่น้องตอนดึกๆมันสิซอบ่ สินอนจักโมงตื่นมาได้ดอกฮะ นอนบ่ หึ ข้างนอกบ่ได้นะ แต่โอเค เย็นเลยเด้ เอายาให้กินพี่น้อง นอนบ่ นอนบ่แม่สิเอานอน หึ ลุกมานะ ขี้เย็นนะ อืม หึ ลุกขึ้นมาอ่ะ โอ้ย อีกสี่ชั่วโมงกินอีกเนาะมันหมด สามเข็มมันสิได้นอนว่าน่ะเนี่ยเนาะลูกเนาะ สามเข็ม สวัสดีป่ะลูกเนาะ นอนเนาะ ขี่วะ ขี่ตีมันสองเทื่อ เบิ่งเงาตัวเองเลย เอา เอา ดีขึ้นแล้ว บางอย่างนี่คือสอง หึ ก็นอนบ่ได้ ช่องแม่ลูก คือเหมือนนั้นเนาะพี่น้อง ตื่นตี ตื่นสองทุ่ม นอนตีสามแม่ก็เมื่อยแล้ว กินมาม่ำ ขาสอง ขาหนึ่ง อ่ะ นอนนอน มื้อนี้คือสิได้ลุกได้เทื่ออยู่ เสื้อเอามาเปลี่ยนให้ปะ อืมอืม เอานะ นอนแม่ น้องนิวครูจ้อยยังนอนมา ยังแต่สองแม่ลูกนะ คันบ่ไข้ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ไข้ซักวัคซีนเด้อพี่น้อง ทำอิฐ เด็กน้อยซักยามาก็สิ จักชั่วโมงวะ ชั่วโมงหนึ่งก็ไข้ละอันนี้ สิบโมงเช้าสิบเอ็ดสิบสองมาหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงจั่งได้ไข้พี่น้อง ใช้ยาออกฤทธิ์ ทำอิฐน่ะไห้เอาซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเจ็บขาเพิ่น ตอนตอนแรกบ๊อบบี้ก็ให้กินยาลดไข้แล้วนะพี่น้อง กินยาลดไข้แล้วก็ ตอนเพิ่นบ่ไข้เนี่ยตอนเป็นแม่ ซักยาแล้วก็เอามานอนเนาะพี่น้องโอ้เพิ่นบ่ได้นอนตอนเช้า ก็อันนั้น เอามานอนแล้วก็นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาก็บ่ได้ไข้แต่ว่าบ๊อบบี้ก็ให้กินยาเนาะ มาเห็นเพิ่นไห้เพิ่นหยังตอนสิ ตอน อ่า ทุ่มหนึ่งก็เลย อันนั้น ก็เลยเอายาให้กิน อืม อืม อุจังอยู่เด้อ อุจังนอน คันบ่อุก็บ่นอนเลยนะ เที่ยวตื่นเบิดคืนแล้วนะ สงสัยมันเจ็บมัน มันบ่ฮ้อนก็บ่เซาพี่น้องเอ้ย ปลงลงก็ บ่พอห้านาทีก็ตื่น อืออือ คุมื้อบ่ได้เป็นแนวนี้ดอก ซักยาก็ได้แบบ อืออือ ไห้แล้วบางอย่างนี่พี่น้องไห้เอาจ้ะ อือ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  บางคนก็ไห้เก่งเก่งไปซักยาบัดเซาพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสิลองเอาโป่งลงให้ไว้เจ้า อบสพี่น้องเอ้ยบ๊อบบี้จนเอามานอนโอ้สอเบิดคือ บ่ได้ถ่ายเนาะไอ้ต้นลูก นี่สงสัยเอายาให้กินดีขึ้นแน่ ฮะ จนบ๊อบบี้เอาลงมาใส่อู่จักสำไร ตุกมาห่มให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยหน้าหนาเนาะ เท่าเด้อ ฮะ แต่เศร้าแล้วบ่ดอก หึ หายเบิดคืน โดย สามเข็มสิบ่ไข้จังไดแต่ผู้ใหญ่ยังสิตายพี่น้องเอ้ย โดย อีแม่พุ้ยได้สิออกมาหน้าเนาะพี่น้องบ่บีก็เอาเนาะเอาลูกคือเก่ามีแต่ว่าสิเอาน้อง เลย เท่าเด้อ โดยสบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงอ้ายเก่งอีหลี สบายดีป่าลุง ลูกข้อยก็ได้เฮ้ยไข่พี่น้องเอ้ยเบิดคืนบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องว่าพี่ต้นลูกโดย จนเอานอนมานอนอู่พี่น้องแต่ว่านอนอันนั้นเพิ่นมีแต่ให้ บ่บีก็เลยเอาดงมานอนอู่ กล้วยอะเนาะ เศร้าเด้อ เศร้าเด้อวันนี้เด้อ ซักจุบบ่ เดือนหน้าซักอีกนะเด้อ ซักจุบ จุบ จุบ จุบจุบ จุบจุบจุบ จุบจุบ จุบจุบจุบ อยู่ตั้งเฮือนก็มีแต่ให้บ๊อบบี้อู้พี่น้องเอ้ยบ๊อบบี้ก็บ่ไหวอยากนอน ก็เลยเอามาใส่อู่จุบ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  เห็นบ่พี่น้องแกตั้งเทิงสี่เหลี่ยมจุบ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  จุบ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  เด็กน้อยข้างเฮือนบ๊อบบี้ให้เบิดคืนพี่น้องเอ้ย สาวลำดวน เพื่อนน้องอุดนี่พี่น้องด้านเพิ่น จุบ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  สามเข็มจุบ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  จุบจุบจุบ จุบ จุบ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  จุบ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  สามเข็ม สาวสามเข็มได้นี่ จุบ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  สาวลำเพิ่นยังว่าเพิ่นมีคนเอาเปลี่ยนแม่เพิ่นเอาเปลี่ยนพี่น้อง อีแม่ปุ้ยถ้าเฒ่าได้รักเอาบ่เป็นพี่น้องจุ๊บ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 กันบ่เป็นหยังหาเอาได้อยู่มีแต่แบบว่ามันอยากกินนมก็ตีนมให้มันกินเปลี่ยนเพิดเอง ขายเรา เราเมื่อยเราเฒ่านะเขาก็เอาเองพี่น้อง ลูกเพิ่นไปเพิ่นผัวเพิ่นไปหาเงินอยู่ดงชาวดำ
ไปเจอสามเข็ม
จุ๊บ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 
เมืองสิซักยาดิเบิ่ง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บ
โดเด้ดิ
อยากเจอสามเข็มบ่ หนึ่งสองสามจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จะอยากไห้จะอยากหัว
พอปันกันไห้กับผัวค่ะ จุ๊บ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  จุ๊บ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 อีหมา มาเอ้ยแล้วบ๊อบบี้สิป้อนข้าวป้อนน้ำลูก บัดมันแจ้งกว่านี้พี่น้อง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไห้กับผัวทำกัน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเคเอา ป้อนข้าวกันพี่น้องเอ้ย ต้มข้าวให้เพิ่น โอ้บ่วงก็ได้ บ่วงหาจังไดก็บ่เห็น แค่แน่เพิ่น เอายาให้กินสองเทื่อเลยพี่น้อง ต้มข้าวใส่ไข่ อันนั้นมักอื้อหรือว่าผักทองบ่ได้ต้มพี่น้อง บ่มี เราต้องได้ไปซื้อ กับตลาดนะคะบ่ได้ไปบ้าน กินดีๆเลยพี่น้อง เห็นเกาะแนมเกาะบ่ เอา ยังตบอยู่พี่น้องเอ้ยทางดังกัน ไอ้แน่ดีขึ้นในน้องไข่ บ่ได้นอนเบิดคืนแม่นะลูก อ้าขอโทษแม่ขอโทษ มือมันผิดพลาด เอาเบิ่ง เอา อืม โอ้ยแมงวันกันนะ เอาเอา มันติดคอพี่น้องเอ้ยเฮาต้องเอาน้ำใส่น้ำ เพราะว่ามันเหนียวนะมันมันอันนั้นนะ เอาเอา อย่าไปไหนมาพี่มาพี่ น่ะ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 เออ อาบน้ำ เอา สอนอันนั้นว่าเอาสอนยางบ๊อบบี้บ่ได้ซื้อ สอนยางบ๊อบบี้เปาะอยู่จักเล็กน้อยเอาไปเด่นใช้ก็ยังเอาไว้สูง ต้มใส่ไข่สามหน่วย อืม อันนั้นลองลง แขวก็สี่เล่ม กินข้าวแล้วก็นอนเอา ข่อยเฮ็ดข่อยบ่ได้นอนเบิดคืนลูกข่อย สามเข็มเฮ้ยเอ้ย อันนั้นเล็กน้อยผู้ใหญ่ยังสิตาย <laughs> มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า ย้านหมอลาวอันเนาะ เขาบ่ได้ไปซักอยู่โรงหมอเนาะ อยู่โรงหมอมันก็มีห้องซักต่างหากหั้นแหละพี่น้อง ทางมันยากมันหยังเพิ่นก็บ่อยากให้ไปเพิ่นก็ลงมาหาเรา กินแล้วก็ต้องเช็ดปากเช็ดคอนอน อย่าจับ
มีมีมี
แม่กำลังกินข้าว
กินข้าวบ่
อืม ซักยาไข้แล้วคืนนี่
บ่
กลางเว็นบ่ได้เป็นหยังกลางคืนมาผัดโตร้อนโตไข้
เออกินข้าว
สามเข็มบ่ได้ เตต้นมา
เออ จักเข็ม
ลูกอีดำก็ให้เอาซะคืนนี่ก็ได้
แล้วแต่สิบ่ได้นอนถ้าว่าลูกหมอดำ
<laughs>
แต่บ่ได้ซักยาก็ยังไห้นะ
เออ มันเจ็บมันเล็กน้อยมันก็ยังให้
เออ ยังเฮิงได้ชีวิตพวกพวก
อืม ทำอีมิมี่แล้วจังสิเด็ด
อืม จะมีมี ได้อันนั้นซักจักเทื่อเนาะชีวิตได้บ่
ยังบ่ทันบิดง่ายดอก
ท่านวิทย์ง่ายดอกบอกเกตเพิ่นยังหากับวิทย์บางอันนี้
สองสามปีพู้นว่าจ้ะ
เออ หักซ้ำซ้ำพ่อบอกเกตนี่บ่ได้หยอดเนาะ
อืม
เขาหยอดโคกบ่บ่เฮ็ดจังได๋ ยาขาไม่ท้องพวกเข้าว่าหยอดนะ
พอแล้ว
มีมี มีมีแซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้ยเพิ่นเนี่ย แซ่บบ่ ฮะ
พอแล้วเบิดอ่ะยังไงยัง
ไปเผาไปใส่
อีแม่จักไปใช้ว่าสิออกมื้อหน้าได้ออกแล้วบ่ หรืออยู่นอกบ่จัก
ไปธนาคารไม่ใช่ไม่เขา
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเอาบัตรนี่แหละ
บัตรสปอร์ตบ่
เออห้าก็ได้
โอ้ยเฮ็ดจักเดือน
เดือนปลายคุณบอกมันว่าเออของเขา แล้วไปบัตรก็ได้
อืม
คนนี้เดือนปลายเออ
ไปเฮ็ดลูก ไปพอแล้ว
อืม อ่าครับโอ้ มันได้ เบื้องบ้านอีตีแพงได้บ่ทันได้ดูคน
อืม